อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่หนึ่งร้อยสามพรสวรรค์อันปราดเปรื่อง เจ้าตัวเล็กอ้างว้างทุกระทมไปไวมาไว หันหลังเดินไปไม่นานนักก็ค่อยๆสลัดออกไปจากหัวสมอง แต่ว่าการจากไปเช่นนี้เขามิยินยอมพร้อมใจแม้แต่นิด เพื่อพิสูจน์ว่าตนเคยเยือนที่นี่แล้ว เขาจึงหาหินมาก้อนหนึ่ง ซึ่งไม่สะดุดตาแม้แต่นิด มันเป็นหินก้อนใหญ่แข็งแรงทนทาน สลักตัวอักษรลงไปบรรทัดหนึ่งว่าพรสวรรค์อันปราดเปรื่อง มากด้วยเมตตาธรรม เขาหยุดชะงักไปพักหนึ่งครุ่นคิดแล้วเพิ่มเติมลงไปอีกประโยคว่า ขอนในกำมือข้าเป็นใหญ่ในปฐพี จากนั้นเขาก็วิ่งหายลับไป เจ้าตัวเล็กทลายสิ่งกีดขวางในบริเวณที่แปดด้อมด้อมมองมองทางซ้ายทีทางขวาที เมื่อพบว่าสถานการณ์ทั้งหมด ปกติทั้งหมดจึงทะลวงเข้ามาอย่างรวดเร็ว จากนั้นหายเข้าไปในผืนป่า เฮ้อ เขาทอดถอนหายใจยาวทุกอย่างกลับคืนสู่วัฏจักรเดิมแล้ว ไม่รู้ว่าพวกเขาจะมาเมื่อใดหาสถานที่พักผ่อนสักประเดี๋ยว เขาเดินเข้าไปด้านในปีนไต่ขึ้นบนต้นไม้เก่าแก่ต้นหนึ่ง ขับไล่ปักษาร้ายตัวหนึ่งให้พ้นไป ใช้อำนาจเผด็จการครอบครองรังนกขนาดใหญ่นี้ไว้ชั่วคราว ดึงใบไม้บางส่วนมาปูไว้ภายในจากนั้นเริ่มหลับอุตุ กลางนภาปักษาร้ายตัวนั้นแผดร้องยาวด้วยความโกรธเกรี้ยว นี่มันเรื่องอะไรกันเด็กเหลือขอคนหนึ่งกล้าแย่งรังนอนของมัน หากเป็นอสูรปักษาตัวอื่นๆน่ะแล้วไป เจ้าเด็กขนเผ่าพันธุ์มนุษย์เยี่ยงเจ้าจะครอบครองรังนกไปเพื่ออะไร เจ้าตัวเล็กเพิกเฉยมิสนใจเมื่ออดีตมิเคยทำเรื่องเช่นนี้ หากเทียบกับการนอนค้างอ้างแรมบนพื้นดิน รังนกของเหล่าปักษาร้ายนั้นอ่อนนุ่มและสบายกว่า เขานอนหลับสบายอย่างมิให้ความสนใจใดๆ ปักษาร้ายโมโหโทโสสุดท้ายก็อับจนหนทางทะยานลงยอดเขาข้างเคียงจ้องมองอย่างจนปัญญารอคอยให้เขาจากไป ผลาญเวลาจนถึงบัดนี้ตอนนี้เป็นช่วงเวลาพลบค่ำเขานอนหลับสบายและตื่นขึ้นมาในรุ่งอรุณของวันที่สอง เจ้าตัวเล็กขยี้ตาแล้วปีนขึ้นมาจากรังนก แหงนหน้ารับแสงอาทิตย์อุทัยแล้วบิดขี้เกียจรู้สึกสบายไปทั่วร่างกายอบอุ่นภายใต้แสงตะวันอันละมุนละไม เขากระโดดลงจากต้นไม้เก่าแก่ดังฟิวเริ่มออกหาเสบียงและล้างหน้าล้างตา ปักษาร้ายตัวนั้นจ้องมองด้วยความคาดหวังหมอบตัวอยู่บนยอดเขา ถลึงตาจนแดงกำมันเกือบพุ่งกระโจนไปสังหารอยู่หลายครา แต่ก็ถือว่าอดทนอดกลั้นจนได้สุดท้ายก็รอกระทั่งเด็กเหลือขอคนนี้จากไป สหายเจ้าได้ไข่นกมาบ้างหรือไม่เรามาเป็นพันธมิตรกันมากินด้วยกันเถอะ ในตอนนี้เองชายหนุ่มซึ่งอยู่ไม่ไกลนักเอ่ยปาก ยายข้าจึงมองดูเขาเหมือนเพิ่งตื่นนอนในรังนกนั่นล่ะ เจ้าดูสิตายังปรืออยู่เลย หญิงสาวอีกคนหนึ่งกระซุบกระซิบ นี่เป็นพี่น้องคู่หนึ่งพละกำลังไม่ธรรมดาเดิมที่พวกเขาสามารถผ่านด่านได้โดยอาศัยแรงของตน แต่ปรากฏว่าผลประกาศเป็นโมฆะจึงต้องเริ่มใหม่อีกหน อรุณสวัสดิ์เจ้าตัวเล็กทักทายพวกเขา เจ้าคงมิได้ยึดรังนกเป็นที่นอนไปคืนหนึ่งกระมัง หญิงสาวคนนั้นเบิกดวงตารูปอัลมอนด์จนโต ยกมือปิดปากเผยสีหน้าตกตะลึง ที่ไหนกันล่ะ ข้าชื่นชอบสัตว์จำพวกนกมากที่สุด ข้าเป็นมิตรกับพวกมัน เจ้าตัวเล็กพูดพลางนั่งลงราวกับรู้จักกันมาเนิ่นนาน ฉีกน่องไก่ที่ย่างจนเหลืองอร่ามบนกองไฟเบื้องหน้าของสองพี่น้อง เริ่มแทะกินอย่างออกรส ทว่าสิ่งที่เจ้ากำลังกินก็เป็นขาของสัตว์ปีกตัวหนึ่งนะ เด็กหญิงบนอุบอิบริมฝีปากยื่น นี่เป็นสิ่งที่นางชอบกินมากที่สุด ตอนนี้กลับถูกเด็กแปลกหน้าคนหนึ่งแย่งไปเสียอย่างนั้น น่าเศร้าแท้คิดไม่ถึงว่าพวกเจ้าจะกล้าย่างปักษากิน เช่นนี้ ตาไม่เห็นใจก็ไม่ว้าวุ่นเร่งกินให้สิ้นเสีย เจ้าตัวเล็กเริ่มร้องเรียกทั้งสองให้กินพร้อมกัน ผู้ใดกันนะ เด็กหญิงไม่พอใจเป็นอย่างมาก นั่นสินี่เป็นเรื่องอะไรกันแน่ เจ้าตัวเล็กตีสนิทกับพวกเขาเพื่อสอบถามสถานการณ์ จะทำอย่างไรได้ล่ะ ก็เริ่มต้นใหม่นะสิโทษเด็กติดนมผู้นั้นเลย เอาแต่ทำเรื่องมิน่าให้อภัยส่งผลร้ายจนพวกเราต้องทำการทดสอบใหม่อีกครั้ง เด็กหญิงหายใจฟืดฟัด เจ้าตัวเล็กหูตั้งขึ้นมาทันที ตั้งอกตั้งใจฟังสอบถามเรื่องราวได้มากมาย จากนั้นก็เอ่ยถามว่า เหล่าผู้เฒ่าแห่งศาลาปิดฟ้ามิได้สั่งการใดหรือ ชายหนุ่มเปิดปากบอกว่า มีสิทอดแห่ฟ้าตาข่ายดิน ปิดผนึกสนามรบแห่งที่สองไว้เนิ่นนานแล้ว หนนี้ต้องจับตัวเด็กติดนมคนนั้นไว้เป็นแน่ เมื่อเจ้าตัวเล็กได้ฟังดังนั้นก็เบิกบานใจขึ้นมาโดยพลัน แทบจะเกลือกกลิ้งไปกับพื้นหัวเราะฮ่าฮ่าไม่หยุดสองพี่น้องมองดูเขาอย่างประหลาดใจ และดูมิชอบมาพากล เด็กหญิงฮึกเหิมมากชูกำปั้นขึ้นแล้วพูดว่าหนนี้เขาไม่รอดแน่ ต่อให้มีปีกก็หนีจากสนามรบแห่งที่สองมิได้ต้องสั่งสอนเขาให้หลาบจำ ผู้คนมากมายต่างพูดกันว่าจะกระหน่ำฟาดเขาและจะทำเรื่องมิน่าให้อภัยต่อเขาอีกด้วย ชายหนุ่มกล่าวว่า อืมครั้งนี้ครื้นเครงเสียจริง ได้ยินมาว่าศาลาปิดฟ้าอนุญาตให้คนภายนอกเข้าร่วมพิธีการเป็นพิเศษ แน่นอนว่าไปชมว่าจะมีเหล่าอัจฉริยะฝ่าด่านออกมาได้สำเร็จกี่คน แท้จริงแล้วเพื่อให้เหล่าผู้มีอิทธิพลเชยชมเจ้าเด็กน่าชิงชังผู้นั้นต่างหาก ไม่ผิดหนนี้เป็นการจับตัวเด็กน่าชังคนนั้นท่ามกลางสายตาของประชาชีมากมาย บัดนี้มีเรื่องน่าสนุกให้ติดตามแล้ว เด็กหญิงเหวี่ยงกำปั้นไปมาด้วยความตื่นเต้น ดีเหลือเกินฮ่าฮ่า เจ้าตัวเล็กดูเหมือนจะดีอกดีใจมาก หัวเราะอย่างไร้ความกังวล เขาได้รับความรู้สึกดีที่มีศัตรูคู่แค้นร่วมกันจากเด็กหญิงคนนั้นไปชั่วขณะ ทั้งสามรับประทานอาหารเช้ามื้อนี้อย่างถึงอกถึงใจ ทั้งพูดคุยทั้งหัวเราะ แม้กระทั่งตอนลาจากเจ้าตัวเล็ก นำเอายาวิเศษสองขวดออกมาเทออกมาขวดละเม็ดมอบให้สองพี่น้อง จากนั้นย่างจากไปอย่างรวดเร็ว หอมเหลือเกินนี่มันยาอะไรกัน เอ๊ะ น่าจะเป็นผงมังกรกับยาพยัคฆ์ อันหนึ่งสามารถบำรุงกระดูกและเอ็นให้แข็งแรงฟื้นฟูพลังปราณภายในพริบตา อีกอันหนึ่งสามารถรักษาอาการบาดเจ็บได้ มีสรรพคุณวิเศษมูลค่ามหาศาล สองพี่น้องกระซิบกระซาบกันเมื่อมองหาเจ้าตัวเล็กกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยเสียแล้ว แน่นอนว่านี่เป็นของกำนันซึ่งรีดไถมาจากชายหนุ่มชุดเงินคนนั้น เจ้าตัวเล็กมีความสุขจนแสดงความมีน้ำใจออกมาอย่างต่อเนื่อง เขาดื่มกินจนอิ่มหนำคาบต้นหญ้าแล้วเริ่มเดินเตร่ในบริเวณที่แปดสบายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เนื่องจากครั้งนี้จะรับสิทธิ์กว่า สามพัน คนจากบริเวณที่แปดระดับความยากของด่านทดสอบลดฮวบลงทันที สุดท้ายก็คัดเลือก สามพัน คนที่สามารถผ่านด่านมาได้ไวที่สุด ระหว่างทางเจ้าตัวเล็กพบเจอชายหนุ่มมากมาย แต่ละคนล้วนพุ่งชนอย่างเต็มกำลัง เขานับอย่างละเอียดกระทั่งดวงตะวันโผล่ขึ้นสูงกว่าไม้ไผ่สามท่อน มีคนฝ่าด่านออกไปได้นับ หนึ่งพัน กว่าคนแล้ว ใกล้ได้เวลาแล้วข้าควรจะเคลื่อนไหวได้แล้ว เขาเลือกช่วงเวลาที่มีผู้คนจำนวนมาก เมื่อคนที่มีพละกำลังใกล้เคียงกันหลายร้อยคนพุ่งมายังทางออก เขาก็รีบแทรกตัวเข้าไปฝ่าด่านออกมาพร้อมกับคนกลุ่มใหญ่ ณ บริเวณด้านนอกเหล่าผู้อาวุโสจากแต่ละชนเผ่าใหญ่ พากันยิ้มแย้ม ปลื้มปิติเป็นอย่างมาก และผู้มีอิทธิพลอื่น ซึ่งมาร่วมชมพิธีการต่างก็หัวเราะร่า แฝงไว้ซึ่งเสน่ห์อันยากจะตีความ มีเพียงเหล่าผู้อาวุโสแห่งศาลาปิดฟ้าที่ทอดถอนหายใจด้วยความขื่นขม เมื่อเห็นหมู่คณะนับหลายร้อยคนฝ่าด่านออกมาได้ พวกเขากลับยิ่งหน้าดำคร่ำเครียด นี่ยังเป็นการทดสอบอย่างนั้นหรือ ปีนี้รับสมัครคนเหล่านี้มากมายเช่นนี้ ศาลาปิดฟ้าเจียนตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายเสียแล้ว ประเดี๋ยวคิดบัญชีกับเด็กเหลือขอคนนั้นเสีย ผู้อาวุโสสงเฟยกล่าวอย่างอำมหิต ใช่แล้วเมื่อเข้าร่วมการทดสอบถือว่าเป็นลูกศิษย์ของศาลาปิดฟ้าแห่งเราแล้ว ไม่ผ่านก็จะให้เจ้าผ่านอยากหนีก็หนีไม่พ้น ผู้อาวุโสฉายวินเองก็เน้นย้ำด้วยใบหน้าทะมึงทึ่ง ในที่สุดการคัดเลือกคน สามพัน คนก็เสร็จสิ้น เรียกได้ว่าสร้างกุศลสำเร็จ นอกจากศาลาปิดฟ้าแล้วทุกฝ่ายล้วนน่าชื่นตาบาน พวกเราไปสนามรบแห่งที่สองกันเถิด คำนวณดูเวลาก็เหมาะสมแล้ว ครั้นผู้อาวุโสส่งเฟยโบกมือมีบารมี อันสามารถกลืนกินคีรีธารา องอาจผึ่งผายยิ่งนัก แต่ว่ามองดูอย่างไรก็เหมือนเขากำลังกัดฟัน ด้วยเหตุนี้จึงมีสีหน้าฮึกเหิมอย่างรุนแรงเช่นนี้ ไปขอเชิญเหล่าสหายทั้งหลายเข้าชมพิธีการร่วมกัน มองดูบุคคลสำคัญและอัจฉริยะในภายภาคหน้าของศาลาปิดฟ้าแห่งเรา ผู้อาวุโสฉายวินก็ตะโกนลั่นเช่นกัน เน้นคำว่า บุคคลสำคัญ กับ อัจฉริยะ เสียงดังฟังชัดราวกับอยากจะฉีกกินเสีย ให้เด็ก สามพัน กว่าคนที่ผ่านด่านสำเร็จเข้าไปดูเสียหน่อยว่า สิ่งที่เรียกว่าสนามรบแห่งที่สองเป็นเยี่ยงไรได้หรือไม่ ให้พวกเขาได้เปิดโลกทัศน์สักหน่อย ผู้เฒ่าผู้แก่จากชนเผ่าใหญ่เอ่ยปากขึ้นพร้อมกัน ได้ ผู้อาวุโสส่งเฟยโบกมือแล้วตกปากรับคำ สนามรบแห่งที่สองเปิดออกมวลชนเตรียมย่ำเข้าไป เจ้าตัวเล็กเองก็เบียดอยู่กลาง ฝูงชน ใบหน้าแต้ม รอยยิ้มดวงตาหยี เป็นรูปจันเสี้ยว ฟันกระต่ายหนึ่งคู่ในปากแวววาว เขาเดินตามผู้คนเข้าไปอย่างแช่มชื่น ภายในสนามรบแห่งที่สองชายหนุ่มชุดเงินได้สติคืนมาหนนี้หมดสตินานนัก เขาปวดหัวรุนแรงมึนมึนงงงงรู้สึกทุกข์ใจอย่างยิ่ง ราวกับคุดคู้อยู่ในที่แคบยื่นแขนยื่นขาไม่ออก ไม่นานนักเขาตื่นอย่างเต็มตาแล้ว เปล่งเสียงคำรามเจ็บปวดทันทีว่า ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ปัง เขาออกแรงมากไปศีรษะจึงกระแทกกับก้อนหินอย่างฉับพลัน ความเจ็บปวดมาเยือนอีกระลอกเขาเดือดดาลยิ่งนัก มีครั้งแรก ครั้งที่สองแต่จะไม่มีครั้งที่สาม คนในมุมมืดฟาดเขาอีกคราหนึ่ง จนเขาหมดสติไป ข่มเหงรังแกกันเกินไปแล้วอภัยให้มิได้ เขาพบว่าตนอยู่กลางร่องหินด้านนอกถูกปิดกั้นไว้คงเพราะเกรงว่าเขาจะถูกสัตว์ร้ายเขมือบ เขาออกแรงคลานออกมาแสงแดดร้อนระอุสาดทอผ่านใบไม้ลงมา ดวงตะวันขึ้นโผล่ขึ้นสูงน่าจะเป็นวันใหม่แล้ว ข้าหมดสติไปหนึ่งคืนหรือ เขาระงับโทสะ ถูกค้อนทุบอยู่ตลอดและโดนบริเวณเดิมอีกด้วย โดยเฉพาะคราวนี้ทำให้เขายิ่งเจ็บปวดทรวงใน หมดสตินานเหลือเกิน เซียวเทียนเงยหน้ามองฟ้าจิตใจหดหู่ ตรอมตรมยิ่งนักทั้งที่เขาเป็นถึงอัจฉริยะอันดับหนึ่ง แต่กลับจะถูกคัดออกเช่นนี้ เสียงโครมดังขึ้น เขารู้สึกถึงความมิชอบมาพากลเมื่อก้มดูก็เห็นบริเวณหน้าอกนูนขึ้นมา เมื่อล้วงออกมาก็รู้แจ้งไม่คาดว่าจะเป็นหินปิดฟ้ากำหนึ่ง เมื่อหันหลังกลับตรงรอยแยกยังมีห่อผ้าคุ้นตายิ่งนัก มันเป็นของเขาอยู่ทุนเดิมแล้วและมีหินปิดฟ้าอีกกองหนึ่งเช่นกัน หนุ่มชุดเงินตะลึงงันโดยพลันนี่เกิดอะไรขึ้น ทั้งที่ถูกรีดไถจนสิ้นแล้วใหญ่ตอนนี้จึงคืนสู่กำมืออีกครา เขารีบเก็บห่อผ้าหนังสัตว์ขึ้น นำหินปิดฟ้าออกมาจากอกแล้วใส่รวมกัน นับอย่างละเอียดถี่ถ้วน มีทั้งสิ้นยี่สิบกว่าก้อน อะไรกัน เขางุนงงเล็กน้อย ผ่านไปชั่วขณะเขาตื่นจากภวังค์กระทืบเท้าปึงปังด้วยความโกรธแค้น กัดฟันพูดว่า เจ้าล้อข้าเล่นหรือ กระทำการเช่นนี้หรือเจ้าจะเอาหินปิดฟ้าหรือไม่เอากันแน่ เริ่มจากลอบโจมตีด้วยหนึ่งค้อนทุบ รีดไถประหนึ่งปีศาจร้ายอย่างหมดจด ไม่เหลือแม้แต่ก้อนเดียว ตอนนี้กลับส่งมอบคืนมาทั้งหมด สิ่งที่ไม่น่าให้อภัยก็คือส่งคืนก็ถือว่าจบสิ้นแล้ว แต่ยังคงฟาดลงมาหนึ่งค้อนเฉกเช่น ดังเดิมจนเป็นลมล้มพับไปมองไม่เห็น แม้แต่คนก่อเหตุ อาร์คเดิมหนุ่มชุดเงินมีรูปโฉดงดงาม ทว่าตอนนี้กลับแปลงร่างเป็นสัตว์ป่า กู่ร้องคำรามไม่หยุดสะเทือนจนผืนป่าสั่นไหว อัครสีเงินปกคลุมร่างกายของเขาอย่างหนาแน่น เขาเจียนคลุ้มคลั่งแล้ว นี่มันข่มเหงรังแกกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถูกค้อนทุบอย่างต่อเนื่อง แม้แต่เทพเจ้าก็ต้องเดือดเป็นฟืนเป็นไฟ ชายหนุ่มละแวกใกล้เคียงล้วนตะลึงพรึงเพริด ช่างเป็นพลังคลื่นเสียงที่แข็งแกร่งเสียนี่กระไร พลังเช่นนี้น่ากลัวอย่างแท้จริง เพียงพอจะทำลายล้างพวกเขาเหล่านี้ได้ ซีด เมื่อคำรามจบแล้วหนุ่มชุดเงิน เริ่มสูดลมหายใจเย็น กุมหัวอย่างทุกข์ทรมาน ตรงนั้นปูดโปนเจ็บปวดเจียนตาย ไกลออกไปเหล่าผู้อาวุโสแห่งศาลาปิดฟ้านำฝูงชนเข้าสู่สนามรบแห่งที่สองเรียบร้อยแล้ว ได้ยินเสียงกู่ร้องซึ่งมีกำลังวังชาสะเทือนขุนเขาทาราพอดี ต่างเผยรอยยิ้มที่ตื่นตะลึงและพึงพอใจขึ้นมาทันใด ช่างเป็นเด็กที่แข็งแกร่งเสียจริง ต้องเป็นผู้มีพรสวรรค์อันฟ้าประทานเป็นแน่ ข้าเพิ่งจะพบเห็นในรอบสิบปี ศาลาปิดฟ้าแห่งข้ามีลูกศิษย์ยอดเยี่ยมเพิ่มอีกคนแล้ว ใช่แล้ว เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลือดลมดีเสียงของเขาดุจดั่งมังกรกู่ร้อง หากว่าอบรมบ่มเพาะด้วยความใส่ใจ ต้องเป็นเจ้าสถานฟ้าผู้ไม่ธรรมดาคนหนึ่งเป็นแน่ ผู้อาวุโสสงเฟยกับผู้อาวุโสฉายวินยกย่องสรรเสริญอย่างไม่ตระหนี่ เพิ่งจะเข้าสู่สนามแห่งผู้มีพรสวรรค์ ก็ได้รับข่าวคราวว่ามีชายหนุ่มเช่นนี้อยู่คนหนึ่งจะมิให้ฮึกเหิม และเบิกบานใจได้เยี่ยงไร ผู้มีอิทธิพลคนอื่นๆริษยาไม่หยุดผู้สืบทอดศาลาปิดฟ้าหน้าพรั่นพรึงอย่างแท้จริง คนมีความสามารถรุ่นแล้วรุ่นเล่า บุรุษผู้นี้ต้องโดดเด่นอย่างแน่นอน กระทั่งบางคนเกิดความคิดอยากช่วงชิง ไปพวกข้าลองไปดูเสียหน่อยว่าอัจฉริยะผู้นั้นสง่างามเพียงใด ผู้อาวุโสเฟยกล่าว ฝูงชนบยักหน้าต่างคาดหวังรอคอยอย่างยิ่ง ที่ไกลออกไปหนุ่มชุดเงินยืนอยู่หน้าทะเลสาบ จ้องมองใบหน้าของตนน้ำตาเจียนไหลนองเต็มหน้า บนหน้าผากมีเนื้อปูดโปนขึ้นมาใหญ่มาก ดูเหมือนเขาสัตว์นัก ขอนทุบลงมาในบริเวณเดิมทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ก่อกำเนิดผู้กล้าเขาเดี่ยวคนหนึ่งขึ้นแล้ว ชิงชังนัก เขาคำรามเสียงทุ้มคนกลุ่มหนึ่งเดินหน้าอย่างรวดเร็วหมายอยากจะมองดูผู้มีพรสวรรค์คนนั้น นอกเหนือจากนี้ผู้คนรู้สึกว่าจวนจะพบเด็กเหลือขอในตำนานผู้นั้นแล้ว สนามรบแห่งที่สองถูกปิดผนึกเพื่อจับตัวเด็กเวรคนนั้นอย่างแน่นอน เพียงแค่คิดก็ทำให้ผู้คนตื่นเต้นเร้าใจ หากเจ้าเด็กเลวทรามต่ำช้าคนนี้โผล่หางออกมา เขาจะหนีไม่พ้นอีกต่อไป โอ้ประเดี๋ยวขอเชิญสหายทั้งหลายไปชมยาล้ำค่าต้นหนึ่ง พบเจอได้ยากนัก เป็นวัตถุล้ำค่าซึ่งหล่อเลี้ยงด้วยจิตสังหารของเสือดำ ในภายภาคหน้าอาจแปรเปลี่ยนเป็นยาวิเศษก็เป็นได้ ผู้อาวุโสชายวิ่นเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจ ท่วงท่าสงบเยือกเย็นสุขุมอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ในยามคับขันจำต้องแสดงให้เห็นเส้นสนกลบางส่วนแห่งศาลาปิดฟ้า เช่นนี้จึงจะสามารถสะเทือนสี่ทิศดึงดูดผู้มีพรสวรรค์เข้ามามากขึ้น